ขั้นที่2นะคะ เราจะทำการเพิ่มผังบัญชีค่ะ โดยไปที่บัญชีค่ะ เลือกฐานข้อมูลค่ะ เลือกแก้ไขผังบัญชีค่ะ ในส่วนนี้เราได้ใส่ผังบัญชีของเราในบางส่วนแล้วนะคะ เราจะยกตัวอย่างในส่วนของหมวดหมู่ของค่าใช้จ่ายค่ะ ให้เรากดเพิ่มค่ะ ใส่รหัสบัญชีค่ะ เราจะใส่เป็นค่าเช่านะคะ ค่ะหมวดหมู่บัญชีก็จะเป็นหมวดหมู่บัญชีค่าใช้จ่ายนะคะ เราจะใช้เป็น M ค่ะ เมื่อเราใส่ข้อมูลเรียบร้อยแล้วให้เรากดบันทึกค่ะ ต่อมาก็โปรแกรมจะขึ้นให้เราใส่รหัสบัญชีของตัวต่อไปได้เลยนะคะ เราสามารถใส่รหัสบัญชีตัวต่อไปได้เลยค่ะ ค่ะหมวดบัญชีนะคะจะเป็น M เหมือนเดิมค่ะ ค่ะใส่ข้อมูลครบแล้วให้เรากดบันทึกได้เลยค่ะ เราก็จะทำอย่างนี้จนครบทั้ง 5 หมวดนะคะ เมื่อครบแล้วกดบันทึกและปิดได้เลยค่ะ